สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะมา สอนทำให้สกุชชี่สโลขึ้นนะคะ ก็ อันนี้เราแช่ไปแล้ว นี่นะ ก็ต้องรอนะ เดี๋ยวทุกคนรอแป๊บนึงนะ ทุกคนตอนนี้ก็ครบเวลาที่เราจำกัดไว้แล้วนะ เมื่อกี้เราทำฉากเล่นเฉยๆนะทุกคนนี่ เฮ้ยแต่มันไม่ค่อยสโลว์ทุกคนนั้นขอฉีก นั้นเอาอย่างนี้ รอดูพาร์ท2